มาเอาหินมาลงนะครับ วันนี้ก็พามาดูอุปสรรคของงานก่อสร้างก็จะประมาณนี้แหละครับ นี่หน้างานมันสูงชันด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อวานฝนตกน้องเต๋าก็จัดผมอีกแล้ว บอกแล้วให้พี่ลงมาโบกก่อน ไม่เป็นไรพี่ <laughs> เรียบร้อยครับ จมเตอเลย มันไม่ตรงทางด้วยนะ เดี๋ยวเราต้องขุดกันก่อนนะครับ ถ้าต้องทรงตรงๆเลยนะไม่งั้นรอหนาตกอีก
ให้มันรุดมาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยหักคืน อ๋อ
ได้เปล่าเนี่ยและหลึกใช้ยายแล้วด้วย
สาย
ต้องโทรให้คนเอาแมคโครมาอีกแล้วมั่งกว่า
ไอ้เรื่องโทรสายแยกเหรอ
แมคโครเราดิ ในที่สุดสิ่งที่กลัวที่สุดก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ
อย่าไปกลัว เพราะยังไงก็เกิดนะครับมากับผมครับ
<laughs> น้องเต๋าจัดให้อีกแล้ว
เอาแมคโครเล็กกู้
ไหนยัง เอาออกเลยแม่กระสอบสายอ่ะ นี่เอาหินมาแค่4 คิวเองยังเรียบร้อย โอ้ย จานเต๋า
เอาถอยหน่อยนะ
เหนื่อยยายแล้วก็ว่า ตรงๆมาเลยตรงมาเลย มา ไม่ขยับเลย พอ ยืมเบรกไว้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 เดี๋ยวหาอะไรหนุนหน่อย เบรกไว้เบรกไว้เดี๋ยวหาอะไรหนุนหน่อยหาก้อนหินหนุนหน่อย อ่ะเดี๋ยวต้องช่วยกันก่อน